Record ครับ3 2
ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 เดือนที่ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีสิงห์เองก็คือดาวอาทิตย์ทรงคุณเป็นมหาอุด นะครับ ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ นะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางของดูดวงดี Bright TV Bright Today และก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร ฟังไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิต ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณ ขยับย้ายนะครับในช่วงกลางๆเดือน เมษายนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้วไปอยู่ในเรือนสุภะชะตาของคุณมีความโดดเด่นมากจากที่เคยเฉาๆเคยติดต่ออะไรแล้วไม่ค่อยได้ความเหมือนจะสำเร็จแต่ก็ได้แบบครึ่งๆกลางๆไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใครมาสัญญาอะไรกับคุณไว้เหมือนว่าจะได้เหมือนว่าจะให้เหมือนว่าจะร่วมงานด้วยก็ให้กูรออยู่อย่างนี้แหละนะครับที่ผ่านมานะแต่ตอนนี้ จะสำเร็จได้ชัดเจนขึ้น 1-5 ลูกน้องบริวารจะให้การเกื้อหนุนสนับสนุน ดีมีโอกาสมีลูกน้องบริวารใหม่ๆมาช่วยงาน 6-10 มีโอกาสจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่เคยคุยหรือว่าคนที่อยากจะคุยด้วยเคยแย่ๆไว้นิดนึงน่าจะมีการสานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้พอวันที่ 11 จนถึง 15 มีความปลอดโปร่งมีความ happy ขึ้นติดต่ออะไรก็มีโอกาสสำเร็จทุกประตู 16 ถึง 20 การเงินจะดีมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับติดต่อธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ไม่เสียเปล่าคนที่สัญญากับคุณนะครับในช่วงนี้ไม่เป็นเพียงลมปากและทีนี้จะได้เงินได้ทองแล้วก็10 21 จนถึง 25 การงานขยับดีขึ้นดีขึ้นต่อไปถึง 26 จนถึง 30 เลยงาน success มากมีความสำเร็จอะไรวะเนี่ยทำไมชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงมันขยับดีอย่างนี้เอา ก็ดาวเจ้าตัวดาวอาทิตย์ไปเป็นมหาอุดไง ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวไปเป็นมหาอุดดาวพฤหัสลอยกลางฟ้าอยู่ในเดือนที่ 10 แล้วองศาเดินหน้าแล้วอยู่กับดาวมฤตยูทำให้เกิดเป็นความสำเร็จนานับประการให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ ส่วนในเรื่องความรักนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระวัง เพราะดาวเสาร์ยังคงเล็งลักอยู่และดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนมรณะอยู่กับดาวศุกร์ถ้าคบหากันแบบไม่ค่อยเปิดเผยคบกันแบบโลโปรไฟล์นิดนึงไปได้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็เฮี้ยนก็หือลืออยากจะต้องเปิดเผยให้ชาวโลกรู้ นะครับไปไม่ค่อยรอดนะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วก็ระวังสุขภาพแฟนหรือคนรักคู่ครองนิดหนึ่งแต่ภาพสรุปโดยรวมๆแล้วผมเชื่อมั่นว่านะครับชาวลัคนาราศีสิงห์คุณไปให้ความสำคัญในเรื่องของการทำมาหาแดกเรื่องการเงินซะมากกว่าในช่วงจังหวะตรงนี้ถ้าใครมีนะครับมีมาติดต่อในเรื่องของการเงินการงานเดือนนี้เสร็จคุณปิดดีลได้แน่ๆส่วนเรื่องความรักคุณวางไว้ลองๆนะครับแต่ก็เอาเถอะนะมันก็จะมีคนมารักมาชอบมาถูกใจกันมีโอกาสจะคบหากันแบบกิ๊กกิ๊กกักกักไม่เปิดเผยมีความเป็นไปได้แต่เกื้อหนุนกันมีอะไรปรึกษาหารือกันได้แต่คบกันแบบ ไปไหนก็ไม่อยากจะเป็นข่าวเป็นให้คนรู้มากมายนักเพราะว่ารู้สึกที่จะแฮปปี้กว่านะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุขเดือนนี้ซินแสหมิงย้ำว่าชะตาคุณดีกว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนในเดือนเมษายนเดือนที่ดาวเกตก็ขยับย้ายดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวอาทิตย์ก็ไปเป็นมหาอุดนะครับทรงคุณเป็นมหาอุดตรีโกณร่วมธาตุไฟส่งผลดีอย่างแน่นอนขอให้โชคดีสวัสดีนะครับ
ขาดครับ
โอ้พี่จูนเนียบมาก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล